สวัสดีค่ะ เย่งง ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังแกะท่าเต้นอยู่ค่ะ ตอนกลางคืน แล้ววันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะ ไปซ้อมเต้นกับเพื่อนๆนะคะ ก็อันนี้อาจจะยังไม่เปิดตัวไม่เปิดเป็นทางการแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเปิดเป็นทางการสวยๆวันพรุ่งนี้ดีกว่านะคะว่า วันนี้ไอซ์แกะท่าเต้นเพลงอะไรแล้วก็ไปเต้นอะไรที่ไหนนะคะไป cover เกาหลีเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ที่แบบออกงานจริงๆนะก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะตั้งใจไปแกะท่าเต้นต่อแป๊บนะ เป็นเวลาแบบดึกๆดื่นๆมาก <laughs> ตานวางไว้บนกองขนมเลยเอ๊ะ เห็นรูปก็น่าจะรู้แล้วเนี่ย โป๊อะใส่ชุดนี้เต้นไม่ได้ เอาให้ดูไม่ได้ เหตุใดถึงใช้โน้ตบุ๊กเหรอคะ เพราะว่าไอสื่อต้องการกระจกนั่นเองค่ะ คือซื้อกระจกยาวมาเพื่อการ มาซ้อมเต้นโดยเฉพาะเลยนะคะ กินนมเปรี้ยวให้อร่อยต้องกินแบบไม่มีหลอดค่ะทุกคนต้องกิน มันต้องจุบจวบ เจอกันวันพรุ่งนี้ครับผม แกะท่าเต้นต่อละ <laughs> เย้วันนี้ก็มาถึงที่ซ้อมแล้วค่ะ แต่จะบอกว่าเรามีแขกรับเชิญที่เราจะให้เห็นแค่ภายในเสี้ยววิเท่านั้น
หนึ่งสองปัก
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกีตาร์ siamdream สีแดงค่ะ
เอ๊สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไฟสีม่วงคุณโมโมค่ะ
สวัสดีค่ะคุณจอเค จอ
สี siamdream สีเหลือง
จอ โอเค วันนี้เราก็มาถึงวันซ้อมจริงแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้ไอ
ก็คือซ้อมดรัมเมเยอร์
ใช่ซ้อมทำไมเยอะ
ตึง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 
ตื่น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 เราจะไปเดินที่หน้าดองกี้กันนะคะ แต่วันนี้คนมาไม่ครบนะคะขาดน้องสโนว์พลอยหนึ่งคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอสโนว์พลอยอีกทีหนึ่งวันวันศุกร์นะจ๊ะ unit อะไรนะทุกคน
unit เลยนะ
Red Pearl
Red pearl
Red Pearl นะคะ
มาจาก red กับ purple but เอ้ยแต่ว่า
ย่อมาจาก ยา
<laughs> but
but
but แต่ว่า purple เนี่ยสามารถแบบเป็น
but
pearl แบบ
pearl
เป็นไข่มุกทั้งสีแดงและไข่อะไรอย่างเงี้ย
สรุปก็คือไข่แดง เฮ้ย ไข่แดง คือตอนแรกที่ที่เลือก member มาเต้นเนี่ยเราไม่ได้ fix สีไว้นะคะ คือบังเอิญเฉยๆนะคะ
บังเอิญจริงๆม่วงนี่ม่วง
นี่เป็นแดงค่ะ นี่ม่วง ส่วนส่วนนั่นก็ม่วง นั่นแดงส่วนว่าอีกคนหนึ่งเป็นม่วงค่ะ
นี่ก็แดง ม่วง
คุณสนใจมาส้มหน่อยไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปซ้อมแป๊บไปละ ภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะ โอ้โห ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะ เรามาแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ บล็อกบล็อกเสร็จแล้วทั้งเพลงนะคะ เท่มเลย สุดยอดเลย Red Pearl นะคะ หรือว่าวงเล็บทุกคนเติมเอาเองว่าชอบชื่อไหนเป็นภาษาไทยนะ <laughs> เมื่อกี้ไอซ์มั่ว blocking ให้แฟนนี่ไปด้วยหนึ่งทีแล้ว เดี๋ยวให้แฟนนี่จัดการกับอารมณ์ตัวเอง เดี๋ยวให้แฟนนี่ไปเอ่อจำไหมแป๊บหนึ่งนะว่าต้องเดินตรงนี้นะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่จะมาซ้อม special show เพลง Rumor ของเรานะคะ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราเพิ่งจะมาค้นพบกันด้วยนะคะ สุดยอดไปเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสมาชิกที่เหลือกันนะคะ วันนี้เขามาแล้วนะคะสวัสดีค่ะน้องซาโนโปร
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
อย่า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 เล่นเชียวอย่าเล่นเชียวบ้าบ้าบ้าจีอยู่บ้าจีอยู่สวัสดีค่ะสโนพลอยอามีริวสีม่วงค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ เย้วันนี้คุณโคเป็นใครฮะ
เป็นอึนบีค่ะ อึนบีที่แบบว่า
โอ้โห
เจ็บคออยู่ก็เจ็บคอ
เราเลือกคนคบจากอะไรกันครับ
จากลักษณะเด่น เออพลอยก็ว่าตอนแรกพลอยจะเป็นใครกีตาร์เขาก็ตอบว่านั่นแหละเป็นคนที่ใหญ่ๆอะพี่ คนไหนวะ คนไหนวะ
สวัสดีค่ะพี่เจ วันนี้ผมทรงเดียวกันแบบบังเอิญบังเอิญนะคะ
ใช่ ผมลิควิดหรือ
เออผมลิควิดนะคะผมลิควิดนะคะวันนี้พี่เจนคบเป็นใครนะ
ลิควิด เอ่อ ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
แชร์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 วอ
อ๋อแชวอนนี่ก็ visual เหมือนกันนะคะย่า
ชั่วตาเล็กตาเล็กตาเล็ก
เป็นตาเล็กเป็นตาเล็ก
พี่ก็บอกพี่ก็บอก
เออ
สวัสดีค่ะกีตาร์ซูโมโมสีม่วงค่ะ
สวัสดีค่ะ เย้คุณคบเป็นใครฮะ
เขาเป็นมินจูคนขี้เกียจ เราอะขี้เกียจ
อ๋อเราขี้เกียจแกะมินจูนะคะเออ
ใช่ หมายถึงเราเต้นขี้เกียจอ่าแม่
อ่าเต้นขี้เกียจเฮ้ มินจูก็เป็น visual อีกคนหนึ่งใช่ไหมใช่ป่าวะ
ใช่ค่ะชั่ว
วิชวชัว
มีมีชั่วมีชั่ว
สวัสดีค่ะคุณแฟนนี่สยามดล
สวัสดีค่ะ ตายแล้ววันนี้ไม่มีคิว
ฉันก็หัวหลิมจังเลย
สวัสดีค่ะวันนี้สยาม
หัวหลิม สวัสดีค่ะคุณคบเป็นใครนะคะ
เขาเป็นใครนะแชยองแชยอง
เอ่ ออันนี้กีตู้เลือกให้นะคะเป็นชายองนะเพราะว่าคุณเป็น
เกรงใจอ่ะ
Dance Machine นั่นเองนะคะ ส่วนไอซ์
ด้วยพลังสีแดง
เออด้วยพลังสีแดงนะคะส่วนไอซ์นะคะเขาเป็นเยนานะคะน้อนเยนา
เล่นหน้าเล่นตาเล่นหน้าเล่นตา
Bitch and I got a girl
อ่า
Look at my hair สโนว์ขอช็อตช็อตจบเมื่อกี้ใหม่ เราจะจบเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าจบสวยหัวต้องสวยที่สุด
แล้วพอมัน
ช่วยใครมาให้บา
ผมปีหน้าทำอะไรไม่ได้แล้ว
ได้ทำบ้างนะ
เดี๋ยวตอนจบมันไม่สวย
ทุกคนนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกรู้สึกมีรักเคิลมาก
มีรักขึ้นมากๆค่ะเพราะว่าเราซ้อมกันแค่ไม่ถึงสองชั่วโมงนะคะก็เดี๋ยวผลงานจะออกมาเป็นยังไงนะคะทุกคนก็ไปลุ้นกันที่หน้าเวทีนะคะ
จริงค่ะ
แต่บอกเลยว่าเทพแล้วค่ะ ปูเจอกันวันพรุ่งนี้ฮะเย้ สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่วันงานแล้วนะคะ ชอบชุดไหมชอบชุด คือทุกคนแบบอู้ขอ reaction หน่อยอู้
ต้อง reaction แบบ
อู้ตอนเข้าห้องมาก็คือ reaction แบบแรงมากอู้ จุกรู ดูถุงเท้าดูถุงเท้า อู้ อู้ดูดิ ตอนนี้นะคะเราพร้อมที่จะสะบัดกันให้หลุดโลกแล้วนะคะ เย้ แซ่บๆค่ะวันนี้ สวัสดีครับวันนี้คุณมั่นใจกับการเต้นมากแค่ไหนฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วค่ะร้อยเต็มเท่าไหร่ก่อนร้อยเต็มเท่าไหร่
ร้อยเต็ม เต็มห้าสิบ เต็มห้าสิบให้ร้อย
คนที่ใช่ที่สุดคือนี่นะคะ
มาอุ้ยไป ไม่ต้องไหลเลย สวัสดีค่ะน้องๆเลยค่ะ เย้
แนะนำตัวค่ะ
นะ
ฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไอซ์ค่ะ
อ้าวไออลิสค่ะ
ไออลิสค่ะ
ไม่รับมุกเลย
วันนี้เป็นไออลิส
สวยมาก
ไปกันเด้อไปกันเด้อ รู้สึกเขินจัง คนมากันค่อนข้างเยอะแล้วนะ มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะเราเราไม่รู้นะว่าเราทำอะไรไปบ้างบนเวที
พริบตาเดียว
พริบตาเดียวจริงๆนะ
หนึ่งชั่วโมงเล่นสามนาทีที่แท้จริง
เดี๋ยวตอนบ่าย สามต้องมีขึ้นอีกรอบหนึ่งกับวงสยามบีนะคะก็เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเป็นชุดเซ็กซี่ค่ะตอนนี้คือเพื่อนๆเปลี่ยนชุดกันเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้กำลังเมื่อยอยู่หิวด้วย พี่เนทบอกว่าทางห้างดองกี้ให้มานะคะ เป็นลูกอมแล้วมีใบอย่างนี้ด้วยเขาก็เลยบอกว่าเขาเห็นใบนี้เขาก็เลยลองเขียนอะไรไปสักอย่างหนึ่งซึ่งสิ่งที่เขาเลือกเขียนก็คือ สีแดงร้อนแรงเหมือนใจไอซ์เลย แต่ประเด็นคืออีลูกอมมันสีชมพู สีแดงร้อนแรงเหมือนใจไอซ์เลย อันนี้ก็กำลังดูที่คนแท็ก story มาอยู่
กิน
แซ่บๆ Rumor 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 มีคนเรียกร้องนะคะว่าอยากให้ทำเป็น dance ver มานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจบจากงานนี้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่า member ว่างตรงกัน เดี๋ยวเราจะชวนกันไปถ่ายคลิปเต้นกันนะคะ เออตอนนี้ทุกคนก็ไปทำหน้าที่ของวงตัวเองอยู่นะคะ ตอนนี้สโนว์พอยก็คือหายไปแล้วนะคะ ไปเต้นมาไปเต้นละป่านนี้ก็คงคงจะไม่ยอมทิ้งฝัน เรื่องราวครั้งนี้ให้มันเป็นจริงได้ไหมเธอจะ let's go let's go let's go บูลลี่เพื่อนเหรอ
แล้วเมื่อกี้เดินมาถามว่าเธอเป็นใครพอใส่ชุดวงแล้วเธอเป็นใคร
เธอเป็นใครนะ ทำไมเป็นสโนว์พอยร่างเรียบร้อยนะนั่นมันไม่ใช่ของจริงนะทุกคน นั่นคือภาพลวงตานะคะแล้วชุดแซนตี้ของมาทิวดานะคะ
นี่ค่ะ
คุณมีคอนเซ็ปต์เป็นยังไงคะ
ก็คือตอนแรกว่าจะใส่แค่นี้ค่ะ เพราะว่าแบบดูเรียบๆ
เออ
ไม่เป็นแซนตี้เหมือนเพื่อนๆสักพัก พี่โดนบอกชุดเบาไปก็เลย มันยังจะเบาอยู่ไหม
เอาไฟด้วยไหมไฟไฟนั่นอะไฟไฟ
ตอนแรกจะเอามาแล้วแต่กลัวไฟดูด เต้นๆอยู่แบบ
เดี๋ยวเราให้ดูวันนี้แมวแปลงร่างเป็นกวางนะคะแมว
ติดอย่างเงี้ย แต่หูไม่เท่ากันนี่คือตั้งใจหรือว่า
นี่
อ๋อ
มีหูอีกอัน มีหูสี่อัน มีหูสี่อัน มีตากี่ดวง
สี่ดวง เราจะลงกันกี่เพราะเป็น ไม่ชอบอ่ะ
เพราะว่าเป็น
พี่โดนอย่าดู
สีตาพินิพินิหาร
อย่าได้ดู
เขียนหนวดแมวด้วยได้ไหมเขียนหนวดแมวด้วย
มันเป็นกวางนะมันไม่ใช่แมวจะเขียนหนวดทำไมน่ะกวางมีหนวด
แมวกวางไง
แต่กวางมันมีสี
แมวมีเขาไงนอนขอดูชุดหน่อย
ไปแล้วเหรอ
น่ารัก
อันนี้ชุดรุ่นแรกเลย
รุ่น รุ่นแรก Love Letter อะ
ใช่ค่ะเจ็ดปี
โห
นี่นะคะแขนก็จะเข้าไป
น่ารักมากเลยอายุไปถ่ายรูปกันก่อนเลยเดี๋ยวไปเต้นซะเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันไปถ่ายด้วย น่ารักอ่ะ ก็คือวันนี้นะคะ เดี๋ยววง Love Letter ก็ประกาศยุติบทบาทวงแล้วนะคะ เพราะว่าน้องๆโตแล้วนะคะ คือวงเนี้ยอยู่มากี่ปีแล้วนะแปดปีได้แล้วมั้งเจ็ดแปดปีได้แล้วนะคะ ก็น้องๆมีมาหลายรุ่นมากนะคะ มีแบบเกือบสิบรุ่นเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งวันนี้น้องก็ประกาศยุติบทบาทวงเพื่อที่จะไปเรียนต่อและทำความฝันกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆในการขึ้นเวทีด้วยนะคะ ซึ่งน้องทำงานแบบขยันขันแข็งกันมากจริงๆเราแบบนับถือในสปิริตของน้องๆมากนะคะ ชุดน่ารักมากเลยเนาะ
อะไรวะ
แบบเพลงก็ดีชุดก็ดี แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ เย้อันนี้เป็นแซนตี้นะคะ ชุดน่ารักไหม เป็นแซนตี้ที่มีเขาอะค่ะ โม โม เดี๋ยววันนี้แสดงนี้จะใส่ชุดนี้ขึ้นแสดงนะคะ แล้วก็มีเพลง special ด้วยชื่อเพลงว่า Santa Baby นะคะ You make me feel special เออ ให้ดูชุดเต็มๆ ตอนนี้นะคะเราก็จะเตรียมไปแสดงแล้วนะคะวันนี้คุณมีคอนเซ็ปต์ชุดเป็นยังไงคะคอนเซ็ปต์ชุดเป็นแซนตี้คาวาอี้
คาวาอี้
สวัสดี สวัสดีค่ะคุณเอ่อนี่มาทัวร์แบ็คพิงทัวร์ป่ะคะ
อินเดีย
ตาดาตาสวัสดีครับคุณมีคอนเซ็ปต์ชุดเป็นยังไงฮะ
อยากเป็นนักเรียนแบบต่างประเทศค่ะแต่พี่โดนบอกชุดเบาไปก็เลย
ก็เลยเติมมาสวัสดีครับตกใจ เป็นไงฮะ แมว
พูดไม่ได้
โอเคโอเคโอเค
คอนเซ็ปต์นี้พูดไม่ได้
แล้วน้องน้องมิวสิกล่ะฮะ
เป็นเอลค่ะ
เป็นเอลนะคะ
ใช่ค่ะ
ปกติเอลในเขาทำอะไรกันวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวเราไปแสดงนะคะ
มันสั้นได้ใจจริงๆ
เออวะ คนจะหัวใจวายตาย
ลงไปในที่
ครูบาบอกว่าเหมือนต้นไม้ที่พันผ้าสามสี
เหมือนอะไรนะต้นไม้ที่พันผ้า
เราเลยปะ
เราเลย
เราชั้นสี่
ไม่นะมันลงไปก่อนมั้งเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกดไง
เดี๋ยวนะมันจะลงเออพี่หนูขอโทษค่ะพอดีหนูกดผิด
หนูกดผิดพี่จะขอบคุณนะคะ
Merry Christmas ค่ะ
มาขอโทษนะคะพี่ขอไปก่อน Merry Christmas
แล้วใครเข้าลิฟต์มามันไม่กดเลขชั้นวะเนี่ยฮะ
กูกดไปแล้วสิ
ลุงกดไปแล้ว ช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อยช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อยทะเลาะกันบ่อยทะเลาะกันบ่อยเออเซ็กซี่
วุ่นวาย
ทุกคนเตรียมโต๊ะเตรียม
เต็มโต๊ะเต็มโต๊ะ กิมาเซียว
อีกิมาซิโอ
วันนี้วันนี้ถ้าเต้นผิดก็คือ ตามขึ้นไปบนเวทีเลย
โดนครูด่าแล้ว โดนครูด่าแล้ว
วันนี้ดีครับ เต้นไม่ค่อยผิด
ไม่ค่อยผิดพี่มีเห็นหนูโดนเกี่ยวด้วยเหรอ
เห็น
คือคืออันเนี้ยมันเกี่ยวไม้เว้ย เกี่ยวไม้นี่แบบ
ตอนนี้ก็คือ จิวติดกับผมละ ทุกครั้งที่เต้นเลย ไม่ว่าจะเป็นตอนซ้อมหรือออกงานนะคะ
ทุกครั้ง
ทุกครั้งนะคะปกติแล้วคนแก้ปมจะเป็นคนนี้ค่ะ
ฮะ
แก้ปมปริศนา ไม่นะผมไอซ์รู้แล้วสาเหตุที่ผมล้าน เดี๋ยวจะลงไปถ่าย
น่ามันน่าเกลียดมาก
เช็ค
Yeah, yeah, yeah. Let's get it love. We ba da ba da ba da ba. Bring it, bring it, let let's go. Uh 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 uh. Shake, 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 boy, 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 shake your daddy, shake, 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 shake. Girls, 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 not a daddy, shake. Do the shake, do the shake, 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 shake. I'm better change, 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 change.
Two hours later.
อ๋อ สวัสดีค่ะ วันนี้ถ่ายไหมเนี่ย ถ่ายวอถ่ายวอ ตอนนี้ได้ของขวัญมาเพียบเลยค่ะวันนี้ มีแต่ตุ๊กตาเต็มไปหมด แล้วเขาเล่นตุ๊กตา ขอบคุณนะคะ ตุ๊กตาไม่พอมีนมมีนมด้วย เดี๋ยววันนี้ ก็จะต้องกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อยขามากเลย คือแบบก่อนไปเชกิคือหนูไปไอ้นี่มา ก่อนไปเชกิหนูร้องคาราโอเกะระหว่างรอมา หมดพลังและอ่อนล้ามากๆนะคะเพราะมัวแต่ไปร้องเกะ <laughs> เดี๋ยวไว้วันนี้นะคะอาต้องปิด vlog แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ vlog หน้านะคะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ว่าชอบชุดตอนเช้านะคะ ชุด special หรือว่าชอบชุดนี้มากกว่ากันนะ มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ บาย